สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ พามาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวทุ่งนานะคะ เผาฟาง เผาทีละนิดละนิดนะคะ ไหนวะว่าวปุ๊กยังไม่เห็นว่าวเลย ไม่เห็นเลย Google หนีมา Google หนีปุ๊กมานี่เอง ว่าจะไม่เผาฟางก็ไม่ได้นะคะ เผาทีละนิดละนิด ไม่ได้เผาเยอะ ถ้าเผาเยอะ เดี๋ยวฟันไปนี่บ้านเขานะคะ ค่อยๆเผาไป Google มองไม่เห็นเลย เห็นไหม เห็นว่าวไหม ตัวสีเขียวอยู่ไหนเอ่ย มันขึ้นไปอีกหรือเปล่า เห็นแต่นก ไม่เห็นอะ พื้นที่ อุ้ยนึกว่างูตกใจหมดเลย ดอกหญ้าสวยๆ ธรรมชาติ ขนาดแห้งแล้งนะคะเนี่ย หญ้ายังขึ้นสวยเลยจ้า ไม่ต้องบำรุงไม่ต้องอะไรมันเลย มันขึ้นดีจัง ขึ้นสวยด้วย งามเชียว <laughs> ข้าวงี้บำรุงแล้วบำรุงอีก หญ้าไม่ต้องบำรุงอะไรเลย ขึ้นดีจัง แต่ก็สวยเนาะ ธรรมชาติให้มา เกิน เกิน วันนี้เหอะ เร็ว ใครเห็นกูเกิลมั่ง เร็ว หาไม่เจอว่าไปไหนว่า ฮะ หาไม่เจอ หนีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ หืม หนีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ว้าย หนีแม่มาเหรอ ฮะ ทำดีๆทำดีๆ หนีแม่มาเหรอ ฮะ หนีแม่มานี่หว่า ฮะ มาดูเขาเผาฟางเหรอ หืม ไปไหนอีกล่ะ ตีนตาม ดีใจแค่เนี้ย หืม ดีใจแค่นั้นเอง มาลูกมา ตกหลุมละแหงแล้วลูกเอ้ย เร็ว ไปเที่ยวกันปะ เห็นว่าวไหม ขึ้นหรือยังอยู่ตรงไหน ไม่เห็นเลย กล้องจับไม่ได้เลยอยู่ตรงไหนอะ หาไม่เห็น เห็นแต่นก อ๋อ นี่ไง โหยมันเล็กเหลือเกิน ถ้าไม่เห็นเนี่ย เกิน มาลูกมา เร็วเร็ว ครูเกิล ลูกเกิลเอ้ยลูกเกิล ลูกเกิลฟังแม่เปล่าได้ยินไหมลูกเกิล มองไม่เห็นเลย ไปเร็ว ตกระวังเดินดีๆลูก มันตกหลุมละแหง มา ขาเจ็บหรือเปล่า หนูขาเจ็บหรือเปล่า เดินดีๆเดินดีๆ มานี่ ห่วย บอกให้มานี่มาพี่ ครูเกิลมาพี่ เร็ว แม่ไปแล้วนะ ไม่มา โอ้ หญ้าเขียวดีแท้ เล่นว่าวตัวดำปีเลยคนเล่นว่าว มองไม่เห็นเลย ดูพระอาทิตย์สวยมาก ถอยหลังก่อน ไหนล่ะ ไม่เห็นมันมืด ไม่เห็นเลยมันมืด หัวเทมหัวเทมหัวเทม ตก ว่าวเล่นยากมากว่าวจุฬาถ้าคนเล่นไม่เป็นทำยังไงก็ไม่ขึ้นนะคะ ดอกหญ้าสวยๆ Google ทำอะไรวะ Google ทำอะไรวะ ภาพสั่น จะทัน Google ไหม กระโดดไปทำไมอ่ะ หืม จะกระโดดไปทำไม มา มากระโดดมา น้ำมันสกปรกลูกเกิน เกินเอ้ย เดี๋ยวหนูก็ไม่สบายอ่ะ กินน้ำอะไรมันสกปรก ไม่เลือกกินเลย กินมั่วเลยกินมั่วซั่ว น้ำมันไม่สะอาดนะลูก ว่าไง ดูลิ้นดิ โอ้โห ลิ้นออกมาเป็นสีชมพู เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม <laughs> ไปไหนแล้วแม่จะไปกินน้ำ ค่ะคลิปนี้ก็พามาเที่ยวชมทุ่งนานะคะ ทุ่งนาสีเปลี่ยนนะคะ เผาฟางนิดหน่อยค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะคลิปนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า ชมธรรมชาติสวยๆนะคะ มีสีดำด้วยนะคะดำมืดเลยฟางข้าวนะ โดนเผา ค่ะบ๊ายบายจ้า